โอ้ยไม่รู้แต่พ่อหนุ่มพ่อกำ
มื้อนี้เขาก็มาเหาะอีกแล้วครับ
ห้องใส่
แก้มือเทียที่สาม
ผมหมุนอยู่ได้ระวังดีๆได้แห้งไปเลย
เอารถมาดึงให้เราครับปลาบ่ค่อยมี
โอ้โอ้เอาอันนี้ขึ้นไปแน่นี่ นี่ตีมันรู้ก่อนเราถึงมันสุดไหมดินี่
นี่นี่เคลียร์บงนี้ก่อนเฮ้ย
ไอ้เชี่ยมองกัน
บอกว่านี่ไหมเคลียร์ขึ้นฟังด้วยนี่
นี่ชุบชุบนี่ขึ้นบ้างที่ก่อน
เขาจังสิหูได้
ยังเที่ยวขึ้นได้จะดึง มันเป็นพวงไว้พุ่น
เออ
ปล่อยมันไปพุ่น
ตัวนี้พวกยัดเขาในเลยก็ยัดรถ
อันนี้เขาบอกก่อให้ก่อให้แม่
ม้วนเลยม้วนม้วนม้วนใส่กันเลยกับเขา
ฮะ นี่แม่บอกให้สักลักไว้นี่แม่หมูนี่แม่ก็บ่เฮ็ด
ว่างไงนะมีดน่ะพูด
อ่างไปมีอาวุธ
โอ้ย
อ้างจะไม่มีดได้ยังนี่
ออกแล้ว ออกดัง
บอกหลอดพันมุนเบิดแล้วคนที่ห้าร้อยมีดอัน
มีพอดีที่เอาพี่ได้ได้ไปแต่งใส่เนาะ
นี่บริฟันถิ่มหมดแล้วนี่มองมันขาดนี่ ยังว่าให้เฮ็ดให้เฮ็ดปานไหนก็บ่เฮ็ด
ก็จับมีดนี่ฟัดอย่างเดียวดิ
มันมันอยู่นี่เลยปะ
โอ้ยบ่แต่จังฟันบ่รู้เลี้ยงป่านนี้ฟันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วจักแม่นหยังเป็นหยังเด้อบาปเบิ่ง
โอ้สวยไปจอยไว้ยืมบักจงเข้าบางๆเนาะไปคนดินเจียน
ดินพ่น
เอาจนแบบว่าเพิงเลยจังว่าโอ้มันได้แท้มันบางเนาะเพิ่นเพิ่นว่ามันได้แท้มันบางเนาะว่าซั่นโอ้โหเจ้าคนจนพักคือว่าบักจกบางสิมันเพราะเงินแฟนใส่เอาไปคืนเอาเดี๋ยวผมสิเอาไปสอบเอาเองเลยจอย
นี่บ้านนี่มาตัดนี่ ตัดอันนี้ขึ้นไปนี่ โอ้ยของก็ฮู้บ่จริง ตาย
ว่าเราคนดูเนาะ
เปิดคำที่บอกเนาะ
เบิดเบิดความที่เว่า
เอาเอาเจ้าจกว่างเพิ่งเกี่ยวหัวบักจกอ่อนบักจกบางไหม
ต่อไปอะ
เพิ่นเป็นคนพ้นบ่
ว่าขาดนี่
ไปกดทางมันสิมาจวดนี่นะ
พี่
นี่
ใส่เสียกว่านี้
อืมมนนี้บ่เนาะ
มันอยู่นี่อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เออ
อยู่นี่แล้วนี่อยู่มือเฮานี่
อยู่นี่ละ
เอ้อ
เออที่เต็มตุ่มเนาะเว้อเป็นเด็กโอ้
นี่ละ
มือมันหมานกว่ากันอยู่ดิ
เอามือปั๊บปั๊บเลย
เอ้าบ่ได้บ่ได้ว่าแล้วเนาะ
เอามือปั๊บปั๊บเลยดิ
มืออาชีพกับมือมือสูงเนาะ
พญดิษ
มือขาว
พญดิษเบิดอันนั้นแล้ว
พี่เห็นบ่ว่าบ่ตัดพี่
อืม
ตัดขาดแล้วจังนี้มันก็เพิ่งออกเบิดเลย
เสียเบิดไล่แล้วพญดิษ
มัน
บอล
พงเชี่ยวไหมเนาะ
เราบ่เคย
ไอ้ตัวที่ที่สองเนาะ
เออคนโบราณเนาะ
ไอ้นี่ดินั่นโอ้ยเรา
ตัวที่เก้า
เราเบิดแล้วล่ะ
แปด
แล้วฝังเขี้ยวไว้เนาะพูนปลา
บาทประเทศประทาให้ตะหมู่เด้
เออบ่รู้เรื่อง
เออโอ้ขึ้นมาเอาขึ้นมาอยู่หั่น
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ฮัลโหล
ครับปฏิญาตยาเข้าไปในนี่ เฮ็ดมันได้จังซี่นี่ไหม
เออ
เอาเอาที่ละแกงเดียวนึง
โอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาแก้มือนะครับ เที่ยที่สามแล้วนี่
จอด
แก้อยู่นี่แล้วเบิดปีสิได้กิน
อีพีที่ที่สามนะครับ
นี่พี่ที่สามแล้วนี่มึงเนี่ย
อีพีที่สามนะครับ มาครับลูกชายหล่ะ
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนสูตรใหม่
เอาชุดชุด
สูตรเก่ามันโบราณโพด
ชุดกระดาษมา
เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนี่ EP ที่สามแล้วพระยดิษเจ้า
อีกเนาะอย่าไปชุดนี้มาสามคนสี่คนก็พอแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เออบ่ได้ใช้คนหลายมันเถียงกัน
มันเถียงกันตัวความคิดมันแตกต่าง
เออบางทีมันแตกต่างกันเนาะ
นี่นะเราเรามาตัดนี่นะ
บ่บ่เอาตัวฝุ่นก่อน
บอลนี่ไหมตัดเครื่องนี่ไหม
ว่าเอาเอามันเริ่มต้นนี่นี่
มันส้นเลยมาตัดที่ก็ออกที่วันนี้
เดี๋ยวเที่ยวนี่
มันมันดึงมาไป
เอาเอามุมเราขึ้นอีกให้แปลนนะ
กูหักเอากระไดเห็น
EP ที่สามแล้ว
กูลวงกูลื่นกันแหละ
แก้มือ แก้มืออยู่สามเที่ยเปลี่ยนสุดใหม่สุดใหม่ไปจั่งใดอีก
ไปรถใครครับ ชุดนี้ชุดออกแสงชุดนี้
อืม
อย่างหยาบๆเนาะ
ด้วยกัน
ไอ้ชุดสะท้อนแสง
ที่ไรก็ได้ละสองหนึ่งลาบหนึ่งแล้วละ
เป็นปีที่สามแล้วครับ
โอ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้นก็ตา
มาแล้วครับ กับ
มื้อนั้น
ยารถชีพ
เอาขึ้นเอาขึ้นนะ
เออมื้อนั้นก้อย
ตำอีก้อย
ก้อยปลาตองโอ้จักเป็นจั่งใดเป็นย้านๆเป็นแหงๆจั่งใดบุนี่
ไม่ได้
เอาปีขึ้นก็ได้
เขามีแต่ลาบเหนียวว่าเจ้าของลาบมันเป็นจั่งใด
โอ้ยแยงเลยนะ
ผักกระเฉดก็กรอบนะครับ ช่วงนี้นะฮะน้ำมันไม่มาครับ
แผลใหญ่ปฏิว่าป่าต่ำเด้